น้ำลงในซองนะคะ
โอ้โหเดือดแล้วเดือดแล้ว
ว้าว
ว้าวเดือดจังเลย
เดี๋ยวทิ่มมือว้ายว้ายเข้าหน้าน้องเข้าหน้าน้อง
แตมตัง แชนแนล สวัสดีครับพบกับแตมตัง แชนแนลแล้วครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่เลยนะคะเป็นเยลลี่องุ่นเคียวโฮนะครับ
เป็นเยลลี่องุ่นเคียวโฮจากขันตินะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยพอเราได้เยลลี่มาแล้วเราต้องไปแช่ตู้เย็นก่อนอย่างน้อย 15 นาทีขึ้นไปนะคะ นี่มาดูกันเลยดีกว่าว่าทำยังไง
ตัดตะไคร้เลย
นี่เริ่มแรกนะคะ
เพื่อนๆเราแช่แข็ง 15 นาที
เราแช่เย็นค่ะ เราต้อง
เราแช่เย็นแล้วนะคะ
ตัดซองออก
เราตัดก่อนนี่ตัดแรกตัดแรกตัดแรกตัดอุ้ย
พอซื้อมานะคะเขาก็จะมีวิธี การรับประทานด้วยนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง
ต้องใช้น้ำ
เขาให้เอาน้ำกรอกลงไปในซองก่อน
ตำถนัดมากเรื่องนี้
อาแตมเทน้ำลงไปในซอง
ไม่จับซองไว้นะ
น้ำในซองนะคะ
โอ้โหเดือดแล้วเดือดแล้ว
ว้าว
ว้าวเดือดจังเลย
โอ้เทหกด้วยเดี๋ยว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 เทไปในซองก่อน แล้วก็ทำยังไงต่อ ดึงเยลลี่เดี๋ยวแม่ขออ่านก่อน ดึงเยลลี่ขึ้นมาด้วยเพื่อให้แกะง่าย เทน้ำมาในซองแล้วก็ดึงเยลลี่เหรอ ยังไงเนี่ย
ให้หนูก็ต้องควักเยลลี่ออกมา ให้หนูคนแรก
มันติดแบบ
ควักเหมือน
โอ้ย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 อันนี้นะคะ นี่นี่นี่
ควักเหมือนลำไส้อะว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ แล้วก็ทำยังไงอ่ะพอควักมาแล้ว มันมีเหมือนกับพลาสติกนะคะหุ้มเอาไว้ พลาสติกนี้กินไม่ได้นะคะอุ้ยอย่าบีบอย่าบีบเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขามีวิธีการกินเดี๋ยวใช้ไม้จิ้ม ไม้จิ้มอยู่ไหน ไม้จิ้มเราหาไม่เจอ
นี่ไง
แต่เราเตรียมไม้จิ้มฟันเอาไว้ นี่ดูนะดูนะดูนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นแตกเลย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เฮ้ยทำไม
ตุ๊ดตี
ไม่เห็นแตกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว จิ้มยังไงเนี่ย ในไม้จิ้มอ่ะ
แต้มระวังโดนมือนะครับ
แต้มแต้มระวังโดนมือแต้มแต้มหยุดหยุดหยุดนะครับ อันนี้มันเป็นพลาสติกมันกินไม่ได้เดี๋ยวเราดิดูนะดูนะ
เอาแล้วนะครับ
หนึ่ง
สอง สามว้าว
ลองชิมสิครับว่าอร่อยไหมจิ้มลงไหมลูก จิ้มแล้วก็นี่ไง จิ้มแล้วก็งัดขึ้นมา ค่อยๆกินอย่าทั้งคำนะเดี๋ยวสำลัก ว้าย แม่รู้แหละนี่แม่ตักให้แม่ตักให้ น่ารักไง ว่ามัน ดึงดึง
มันดีดเด้งมากเลย
มันดึงดึง
อร่อยเยี่ยมมากกินมาก
ได้
เป็นไงครับ
อร่อยเลย
มาดูนะดูน้องสตางค์ดูน้องสตางค์น้องสตางค์กินมั่ง เยลลี่องุ่นเคียวโฮ งับ เป็นยังไงเป็นยังไง
อะไร
โอ้ เดี๋ยวที่มือว้าย ว้ายเข้าหน้าน้องเข้าหน้าน้อง
ดูซิพี่แตมจะได้กินไหม
ดูสิครับลูกนี้พี่แตมจะกินได้ไหม
ขอแม่ดู
มันเด้งดึงนะครับ โอ้ โหแตมกินหมดคำ ค่อยๆนะเดี๋ยวสำลัก
เป็นไงครับ พิธีกรหลักแตมตังแชนแนลถึงขั้นเงียบเต็มปากเลยเหรอครับ
จะเอาองุ่นเคียวโฮมาใส่หน้านะ
ใช่ค่ะดูนะคะดูลูกนี้นะคะ หนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้มันเหนียว
ก็วางกระจานแล้วเจาะอยู่
โอ้ย
เกิดแล้ว อยากเลย
นี่ อันนี้เพื่อนๆคนไหนถ้าสนใจนะคะก็ไปหาซื้อได้นะคะ เป็นเยลลี่องุ่นเคียวโฮจากขันติ งับ งับ ยังไงยังไง
อะไร
พี่แตม สงสัยพี่แตมจะเต็มปาก อนุญาต ลุยมา เร็วอย่ากินทั้งลูกมันคำใหญ่เกินลูกดีไม่ดีเดี๋ยวสำลักด้วย เพื่อนๆห้ามกินคำใหญ่แบบพี่แตมนะครับ เพราะอาจจะสำลักได้
ปิดรายการไม่ได้ครับเต็มปาก
ถ้าอย่างนั้นวันนี้
อ่ะน้องตะตัง
ให้น้องสตางค์ปิดรายการนะคะ น่าเกลียดมากเลยแต่ ไม่ แต่ปิดรายการเร็ว
สำหรับคลิปนี้สแตมต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาเลยสำหรับคลิปนี้ขอไปกันแล้วขอไปเกินก่อนนี่เนี่ยสวัสดีครับพบกับแตมตัง แชนแนลนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่เลยนะคะเป็นเยลลี่ว้าวนะคะอุ้ยเยลลี่อะไรนะ
เยลลี่องุ่นเคียวโฮค่ะ
เยลลี่องุ่นเคียวโฮนะคะ